สวัสดีครับห้องเรียนพลังงานวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการอ่านสเปคแผงโซลาร์เซลล์แบบเข้าใจง่ายๆแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริงๆนะครับ พอเพื่อนๆดูเนื้อหานี้เสร็จนะครับเพื่อนๆจะเข้าใจว่าที่มาที่ไปของตัวเลขเนี่ยนะครับมาจากไหนนะครับแล้วก็วิธีการนำไปใช้เนี่ยไปใช้ยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือช่างที่ทำอาชีพนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ เรามาดูกันเริ่มต้นเลยนะครับมาดูกันที่ตัวแผงโซลาร์เซลล์มาดูลักษณะภายนอกนะครับก็จะมีด้านหน้าแผงนะครับด้านหน้าแผงก็จะมีเซลล์เนาะมีเซลล์ทำหน้าที่รับแสงอาทิตย์แล้วก็แปลงให้เป็นไฟฟ้านะครับ ด้านหลังแผงนะครับมาดูที่ด้านหลังแผงบ้างนะครับด้านหลังแผงก็จะมีตัว ขั้วต่ออยู่นะครับสองข้างนะครับเป็นขั้วบวกกับขั้วลบเราเรียกว่าขั้วต่อ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับเป็นขั้วต่อมาตรฐานที่โซลาร์เซลล์ทุกแผงจะต้องมีนะครับ แล้วก็ที่ด้านบนนะครับก็จะมีตัวแผ่นนะครับอันหนึ่งที่แสดงรายละเอียดเราเรียกว่า nameplate นะครับใน nameplate เนี่ยก็จะระบุสเปคต่างๆของแผงโซลาร์เซลล์ที่เราจะต้องทราบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังไฟฟ้าของแผงนะครับโวลต์ต่างๆแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิเรื่องความปลอดภัยนะครับอยู่ในนั้น เรามาดูทีละตัวครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับบนสุดก็จะมีชื่อระบุไว้จะเป็นยี่ห้อของแผงนะครับแล้วก็ลำดับต่อมาก็จะเป็นตัวรุ่นของแผงนะครับซึ่งรุ่นของแผงก็จะมีประโยชน์นะครับเราสามารถที่จะนำชื่อของแผงรุ่นของแผงเนี่ยไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมนะครับไปหา Data Sheet เพื่อที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่มีมากกว่าตัว nameplate เขียนไว้นะครับ ทีนี้ค่าที่สำคัญที่สุดค่าหนึ่งของแผงโซลาร์เซลล์นะครับสำคัญที่สุดเลยแหละนะครับก็คือค่ากำลังไฟฟ้าสูงสุดหรือว่า Pmax นั่นเองครับค่า Pmax เนี่ย ก็จะถูกทดลองนะครับในห้องทดลองโดยเงื่อนไขการทดลองก็คือเขาจะให้ แสงนะครับเท่ากับ หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับควบคุมอุณหภูมิในห้องทดลองอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสแล้วก็สเปกตรัมของแสงนะครับที่ฉายลงไปที่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็จะอยู่ที่นะครับมวลอากาศเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับซึ่งก็คือเป็นช่วงที่ให้ความเข้มแสง หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้ ข้อสังเกตก็คือว่านะครับ บ้านเรานะครับอุณหภูมิบ้านเราอยู่ที่ตั้งแต่ ห้า องศาจนถึง สี่สิบสาม องศาเนี่ยนะครับก็จะสูงกว่านะครับที่ อุณหภูมิที่เขาระบุไว้นะครับอาจจะน้อยกว่าหรือสูงกว่านะครับแล้วก็ความเข้มแสงเองก็ ช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยไม่ถึง หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตรแน่ๆแล้วก็ช่วงเที่ยงเองก็ไม่อาจจะไม่ถึงในบางวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอามารวมกันแล้วเนี่ยนะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมานะครับก็อาจจะไม่ได้ มีกำลังสูงสุดตามที่ระบุไว้นะเพราะฉะนั้นในเวลาเราติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น ห้า กิโลวัตต์ สิบ กิโลวัตต์เนี่ยกำลังสูงสุดที่ได้ก็อาจจะไม่ถึงครับอาจจะอยู่ที่ สี่ กิโลวัตต์กว่าๆนะครับอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า ตัวสเปคของแผงที่เขาระบุไว้เนี่ยมันอยู่ใน Standard Test Condition ครับ เอส ที ซี นะ มาดูวิธีการประยุกต์ใช้งานค่านี้กันครับ ปกติแล้วค่ากำลังไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยเราจะเอาไปใช้หาจำนวนแผงที่เพียงพอกับการใช้งานกับระบบของเรานะครับ เช่นเราต้องการออกแบบระบบ ห้า กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า ห้าพัน วัตต์เนี่ย เราก็ต้องเอากำลังไฟฟ้าที่เราต้องการคือ ห้าพัน วัตต์เนี่ยไปหารกับวัตต์ของแผงนะครับ ก็คือ ห้าร้อยสี่สิบห้า ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าจุดหนึ่งเจ็ด แผง ซึ่งมันไม่ลงตัวใช่ไหมครับ วิธีการเราก็ต้องปัดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แผงทั้งหมด สิบ แผงเพื่อให้เพียงพอกับปริมาณความต้องการของเราก็คือ ห้าพัน วัตต์นั่นเองครับ ค่าต่อมาครับ ค่าต่อมานี่อาจจะไม่ได้มีความสำคัญมากในการออกแบบระบบหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าเป็นค่าที่บอกว่าแผงที่เราซื้อมาเนี่ยรุ่นนี้นะครับ ยี่ห้อนี้มันก็จะมีความคลาดเคลื่อนของตัวแผงอยู่บ้างนะครับ แต่ละแผงอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับ เช่นแผงนี้นะครับมีความคลาดเคลื่อนในในในตัวเซลล์เนี่ยนะครับอยู่ที่ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแผงที่เราซื้อมาอาจจะได้ไฟมากกว่าหรือน้อยกว่าที่ระบุไว้อยู่ที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ทีนี้ค่าต่อมาครับอีกสองค่านะครับ ก็คือค่า วี เอ็ม พี นะครับกับ ไอ เอ็ม พี ก็คือค่าแรงดันที่ตำแหน่งกำลังไฟฟ้าสูงสุด แล้วก็ค่ากระแสที่ตำแหน่งไฟฟ้าสูงสุดนะครับ ซึ่งค่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราต่อตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้ากับระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์หรือว่าต่อเข้ากับเครื่องมือวัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ โดยที่จ่ายไฟออกไปเต็มที่นะครับ ที่สภาวะ Standard Test Condition นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ได้กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า วัตต์เนี่ย ถ้าเราไปวัดแอมป์นะครับ เราก็จะได้แอมป์อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดศูนย์สี่ ตามสเปคนะครับ ที่เขาระบุไว้ ถ้าเราไปวัดโวลต์นะครับ เราก็จะได้โวลต์นะครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปด โวลต์ ตามที่ระบุในสเปค ก็คือค่า ไอ เอ็ม พี กับ วี เอ็ม พี ที่เขาเขียนไว้ก็คือค่านี้นะครับ ทีนี้ค่าที่สำคัญค่าหนึ่งที่ใช้ในการออกแบบระบบนะครับ ค่าต่อมาก็คือค่า วี โอ ซี ครับ แรงดันเปิดวงจรหรือว่าค่าโวลต์ลอยเนาะ ภาษาช่างเรียกว่าโวลต์ลอยนะครับ ค่าโวลต์ลอยก็คือค่าที่เราวัดแผงโซลาร์เซลล์ในขณะที่ยังไม่ได้ต่อกับอุปกรณ์อะไรนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์เปล่าๆ แล้วเราก็วัดโวลต์นะครับ โวลต์ที่เกิดขึ้น ตอนที่ยังไม่ได้ต่ออะไรก็คือโวลต์สูงสุดของระบบนั่นเองครับ อย่างเช่นแผงนี้ระบุไว้ที่ สี่สิบเก้าจุดหกห้า ถ้าเราวัดที่ Standard Test Condition นะครับ อุณหภูมิแผง ยี่สิบห้า องศา นะครับ กำลังแสงนะครับ ความเข้มแสงอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตรเนี่ย เราก็จะได้ วี โอ ซี ตามที่ระบุไว้นะครับ แต่ว่า วี โอ ซี เองก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเข้มแสงนะครับ ไม่ว่าความเข้มแสงจะลงมาเหลือ เก้าร้อย แปดร้อย เนี่ย ตัว วี โอ ซี เองก็จะไม่ได้ลดลงมามากครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า กว่าๆ แต่ว่าถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นเป็น สามสิบ องศา สี่สิบ องศาเนี่ย ค่า วี โอ ซี จะลดลงมา เพราะว่าตัวโวลต์ของระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยจะลดลงมาเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปวัดแผงโซลาร์เซลล์ตอนที่ร้อนๆเนี่ย วี โอ ซี อาจจะไม่ได้ตามสเปคนะครับ อาจจะไม่ได้ สี่สิบแปด เอ่อ อาจจะไม่ได้ สี่สิบเก้าจุดหกห้า แต่ว่าอาจจะได้ประมาณสัก สี่สิบแปด กว่าๆหรือ สี่สิบเก้า ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็คือโวลต์ลอยก็จะลดลงมาหน่อย ทีนี้เวลาเราเอาตัวโวลต์ลอยไปออกแบบระบบเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราเอาไปออกแบบตัวอุปกรณ์ที่มาเชื่อมต่อกับแผงโดยตรง เช่นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งเขาสามารถที่จะรับกำลังไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ได้สูงสุด หกพันห้าร้อย วัตต์ แล้วก็รับตัวโวลต์นะครับจากตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยได้ทั้งหมด ห้าร้อย โวลต์ ก็คือสูงสุดได้ ห้าร้อย โวลต์ ถ้าแผงเรานะครับ วี โอ ซี เท่ากับ สี่สิบเก้าจุดหกห้า เนี่ย เราก็จะต้องใช้แผงทั้งหมด สิบ แผงนะครับ ก็คืออนุกรมกันเนาะ ต่ออนุกรมกันจะได้โวลต์เพิ่มขึ้น สิบ เท่า ก็คือได้ สี่ร้อยเก้าสิบหกจุดห้า โวลต์นะครับ ซึ่งไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์ที่ตัวอินเวอร์เตอร์รับได้ เราก็สามารถที่จะเอาแผงเนี่ยนะครับ สิบ แผงอนุกรมกันแล้วเอาไปใช้ต่อกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวกำลังไฟฟ้าก็ไม่เกิน เพราะว่ากำลังไฟฟ้าของแผง ห้าร้อยสี่สิบห้า คูณ สิบ แผงก็เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ไม่เกิน หกพันห้าร้อย วัตต์ ก็สามารถนำไปใช้งานได้ครับ ทีนี้ค่าต่อมาครับสำคัญไม่แพ้กับตัว วี โอ ซี เลยคือค่า I short circuit ค่ากระแสช็อตกระแสลัดวงจรนั่นเอง หรือว่าภาษาช่างก็เรียกว่า amp short นะครับ amp short ก็คือเป็นกระแสที่เกิดจากการที่เอาตัวเอาตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับขั้วสองข้างเนี่ยมาช็อตกันแบบนี้ เอามาต่อเข้ากันตรงๆแบบนี้ กระแสที่วิ่งก็คือกระแสสูงสุดที่เกิดขึ้นเป็นกระแสลัดวงจร ถ้าเราเอาตัว clamp meter นะครับ clamp meter เนี่ยต้องเป็น ดี ซี clamp ด้วยนะครับ เราจะเอาอย่าไปเอาตัว เอ ซี clamp ที่เป็นของไฟบ้านมาวัดนะครับ อันนี้จะไม่ขึ้นค่านะครับ เราต้องเอาตัว ดี ซี clamp มาวัด แล้วเราก็ให้แสงที่ standard test condition เข้าไปครับ หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตร อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เราก็จะได้ amp short ออกมานะครับค่าหนึ่ง ก็จะเป็นค่าที่ระบุไว้ที่ตัว nameplate นะครับ สิบสามจุดเก้าสอง แอมป์นะ ซึ่งค่านี้นะครับ เวลานำไปใช้งานเนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ วี โอ ซี ก็คือที่ตัว อินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับเขาก็จะระบุค่า maximum current ไว้ครับก็คือค่าสูงสุดที่ตัวอินเวอร์เตอร์รับได้ ก็คือกระแสนะครับสูงสุดที่ตัวอินเวอร์เตอร์รับได้ที่มาจากแผงนะครับ เช่นแผงนี้ระบุไว้ที่ สิบเอ็ด แอมป์นะครับ แต่ว่าแผงเราเนี่ยนะครับ I short circuit อยู่ที่ สิบสามจุดเก้าสอง แอมป์ ซึ่งมันสูงกว่าที่อินเวอร์เตอร์รับได้นะครับ ตัวแผงตัวนี้ก็อาจจะไม่เหมาะกับเอามาใช้กับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ เราอาจจะต้องหาแผงใหม่ที่แอมป์น้อยกว่านะครับ แล้วก็หรืออาจจะหาอินเวอร์เตอร์ตัวที่มันสามารถรับแอมป์ได้เท่ากับตัวแอมป์ของแผงนะครับที่ไปก็ได้เหมือนกันนะครับค่าต่อมานะครับ ค่าต่อมานี่อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมากครับ แค่บอกว่ามันมีค่าความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับของ วี โอ ซี ไอ เอส ซี เวลาเราไปวัดจริงๆเนี่ย เราอาจจะได้ค่าที่ไม่ตรงกับตัวสเปคก็อาจจะไม่ได้แปลกมาก แต่ว่ามันควรจะอยู่ในช่วงบวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ ที่เขาระบุไว้ที่ตัวสเปคนะฮะ ทีนี้ค่าต่อมานะครับสำหรับการออกแบบระบบที่ใหญ่ๆนะครับที่แบบแรงดันสูงๆนะครับเขาก็จะระบุค่า maximum system voltage ไว้ก็คือแรงดันสูงสุดของระบบที่รับได้ ก็คือเราเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาต่ออนุกรมกันครับบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆเนี่ยแรงดันมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ แรงดันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คำนวณง่ายๆจากการเอาโวลต์ของแผงที่หนึ่งบวกแผงที่สองซึ่งปกติเนี่ยเราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์รุ่นเดียวกันอยู่แล้ว ซึ่งมีโวลต์เท่ากันนะครับเราก็เอาโวลต์แต่ละตัวมาบวกกันนะครับก็จะได้ค่าโวลต์สูงสุดนะครับเป็น Vmax ออกมา ซึ่งโวลต์สูงสุดนั้นจะต้องไม่เกินนะครับที่ระบุไว้นะครับก็คือ พันห้าร้อย โวลต์ อย่างเช่นแผงนี้นะครับสเปค วี โอ ซี เขาที่อยู่ที่ สี่สิบเก้า โวลต์เนี่ย สี่สิบเก้า โวลต์เนี่ยเราสามารถต่อแผงได้สูงสุดนะครับได้ไม่เกิน สามสิบ แผงนะครับก็คือได้ไม่เกิน พันห้าร้อย โวลต์นั่นเองนะถึงจะ นำมาใช้ถึงจะไม่ไม่เกิดความเสียหายกับระบบนะครับ แล้วก็ค่าต่อมาครับค่าต่อมาเนี่ยก็จะมีระบุไว้ในเกือบทุกยี่ห้อก็คือค่า maximum series fuse rating นะครับเป็นค่าฟิวส์สูงสุดนะครับขนาดฟิวส์สูงสุดที่ยอมให้ใช้ได้นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ตัวฟิวส์เนี่ยเราจะเอามาต่อเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบนะครับเวลามีการ ลัดวงจรหรือว่ามีการช็อตกันหรือว่ากระแสเกินเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวฟิวส์ละลาย ตัวฟิวส์เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้ใส่ในระบบหนึ่ง string เพราะอะไรครับเพราะว่า ต่อให้เราใส่เข้าไปเนี่ยเราสังเกตว่า I short circuit ตรงนี้นะครับ สิบสามจุดเก้าสอง แอมป์แต่ว่าฟิวส์เองเขาบอกว่า ยี่สิบห้า แอมป์ต่อให้แผงเราช็อตกันนะครับในนี้มันก็กระแสไม่เกินฟิวส์ฟิวส์ก็ไม่ตัดอยู่ดีนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเหมาะกับระบบที่มีสาม string ขึ้นไปครับสาม string สี่ string ที่เอามาขนานกัน แบบนั้นน่ะจะเหมาะกับการต่อฟิวส์เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีอนุกรมชุดใดชุดหนึ่งเนี่ย string ใด string หนึ่งเกิดมีปัญหามาเกิดการช็อตกัน หรือว่าเกิดการกระแสไม่ไหลเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เกิดการย้อนนะครับการย้อนของตัวกระแสเข้าไปที่ชุดนั้นนะเพราะว่าจะมีฟิวส์ป้องกันอยู่นะครับ ทีนี้มาดูอีกอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือค่า operating temperature นะครับก็คือช่วงอุณหภูมิในการใช้งานนะครับก็จะระบุไว้นะครับเพราะว่าบางประเทศเนี่ยอาจจะมีสภาวะที่อากาศที่เลวร้ายมากๆ เช่นติดลบมากๆ หรือว่าอุณหภูมิที่สูงมากๆนะครับซึ่งก็น่าหายากเหมือนกันเพราะว่าอย่างประเทศไทยเราเนี่ยนะครับอุณหภูมิทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณสักเราสัก ห้า องศาถึง สี่สิบสาม องศา ซึ่งก็อยู่ในช่วงที่ใช้งานได้นะครับก็คือในอย่างเช่นแผงนี้ระบุไว้ที่ลบสี่สิบถึงแปดสิบห้า องศา ซึ่งบ้านเราก็อยู่ในช่วงนี้อยู่แล้ว สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ทีนี้เรามาดูอีกอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับเขาก็จะระบุตัวสเปค ไว้อันหนึ่งก็คือน้ำหนักของแผงครับน้ำหนักของแผงเนี่ยจะถูกนำไปใช้ในการคำนวณระบบคำนวณตัวโครงสร้างหลังคาที่จะนำมารองรับแผงนะครับหรือว่าโครงสร้างลานจอดรถหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่จะเอามารองรับแผง จะต้องคำนวณแล้วจะต้องสามารถที่จะรับน้ำหนักของแผงโซลาร์เซลล์รวมทั้งโครงสร้างจับยึดได้นะครับก็เป็นค่าที่สำคัญค่าหนึ่งในการออกแบบระบบ แล้วก็ค่าต่อมาก็คือค่า dimension นะครับขนาดของแผง ขนาดของแผงที่ระบุไว้ก็จะระบุความกว้างนะครับระบุความยาวแล้วก็ระบุขนาดความหนา ซึ่งตรงนี้เราจะเอาไปออกแบบตัว อุปกรณ์จับยึดครับไม่ว่าจะเป็นตัวรางนะครับตัว clamp ต่างๆ ที่เอามาใช้ว่าจะต้องใช้ความยาวเท่าไหร่นะครับจะต้องใช้จำนวนกี่ตัวนะครับ เพื่อที่ให้ระบบเนี่ยสามารถที่จะวางอยู่บนหลังคาได้อย่างปลอดภัย แล้วก็พอดีกับตัวระบบนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับค่าที่ระบุไว้ทุกแผงเลยก็คือต้องระบุค่า standard test condition นะครับซึ่งทุกยี่ห้อจะระบุเหมือนกันก็คือความเข้มแสง หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส แล้วก็ค่า air mass นะครับค่ามวลอากาศเนี่ยก็คือสเปกตรัมก็จะอยู่ในช่วงของ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับก็ จะเป็นเงื่อนไข standard อยู่แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ ฟังมาจนจบนะครับ น่าจะน่าจะเข้าใจตัวสเปคแผงมากขึ้นนะครับ ว่าแต่ละตัวคืออะไร แล้วก็มีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็เอาไปใช้ยังงานยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเนื้อหาที่ฟังมีประโยชน์นะครับ ก็แชร์ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับ กดไลค์และให้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานเรานะครับ แล้วก็กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาอื่นๆ ที่เราจะเอามาลงให้ท่านได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วเราเจอกันในตอนต่อไปครับ ผมสวัสดีครับ